สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบ ตุลาสองห้าหกหก นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องอีกวันค่ะ ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าสิบ บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก บาท สามสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ ส่วน spot gold เมื่อคืนมีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการเข้าซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเพิ่มขึ้น spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสามจุดหกศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดหกสามจุดแปดเก้าห้า เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดเก้าศูนย์หก เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ และราคานี้นะคะ ยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ